สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะโอ้โหเรากลับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ลงเกมผีไปใครยังไม่ดูนะครับฝากเข้าไปดูด้วยนะครับผมพยายามจะขยายคอนเทนต์แล้วนะครับคือแต่ว่า Call of ก็ยังเล่นอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นเกมอื่นมาแซมบ้างอะไรอย่างงี้นะอยากให้ทุกคนฝากไปลองเปิดใจนะครับอ่าดูคลิปของผมดู <laughs> เผื่อจะสนุกและถูกจริตท่านโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมในวันนี้นะฮะผมมีปืนที่อยากจะมานำเสนอซึ่งเป็นปืนที่เหมือนเพิ่งจะหายไปเหมือนเหมือนตดแล้วกลิ่นเพิ่งหายไปเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือ Type สิบเก้า นะครับเป็นปืนที่พอ บี พี สิบห้า เอ้ย บี พี ห้าสิบ ขออภัยครับพอ บี พี ห้าสิบ เข้ามาเนี่ยปืนนี้ค่อนข้างจะเฟดหายไปแบตค่อยๆแล้วตอนนี้ถามว่ามีคนเล่นไหมมีครับเล่นสิบตายังพอมีบ้าง แปดเก้า ตาแต่ถามว่าน้อยลงกว่าเยอะไหมน้อยน้อยลงกว่าเดิมเยอะไหมบอกได้เลยว่ามากมากครับณตอนนี้นะคนเล่นเจ้าตัว Type สิบเก้าเนี่ยน้อยกว่า บี พี ห้าสิบ เยอะมากๆฮะวันนี้ผมจะมาทั้งไขข้อสงสัยว่าเพราะอะไรนะครับมันถึงได้หายไปแล้วมันยังดีอยู่ไหมนะครับแล้วก็พร้อมกับมาเชิญชวนให้ทุกคนกลับมาเล่น Type สิบเก้า กันเพราะผมเบื่อ บี พี ห้าสิบ ครับไปลุยกันเลยก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ Flying Red Flying Red Flying Red กับ Domination วันนี้ได้เป็น Domination แฮะโอ้ต้องมาลองกันสักหน่อยแล้วนะครับมาเราเฝ้ามองมองเธออยู่ตั้งนานนี่ล่ะโอเคข้างหน้านะฮะข้างหลังมีซ้ายมาหนึ่งสองสามแหมะเข้าที่กะหม่อมนะจุด A โดนไปแล้วครับผมเฝ้าฝั่งนี้ให้เพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องห่วงฮะอืมอืมต้องมีคนพิมพ์แน่นอนว่า F D R O F ไม่ยึดจุดเลยอะไรเงี้ยเล่น Hard Point เล่นอะไรพวกนี้ไม่เคยยึดจุดเลยใช่ครับเป็นนิสัยที่ผมแก้ไม่หายจริงๆนะ <laughs> พอผมเข้าไปแตกแล้วผมก็จะหงุดหงิดแต่เข้าใจครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ยึดจุดให้ครับอืมขอบคุณจากใจจริงๆนะไม่ได้ขอบคุณเพื่ออะไรนะครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้เสียสละเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วครับการที่เราเล่นในเกมอาจจะบอกว่ามันก็แค่เกมแต่จริงๆแล้วมันก็บ่งบอกถึงนิสัยของเรานะว่าเราเป็นคนยังไงผมก็เข้าใจแหละนะครับว่าผมเล่นแบบนี้อาจจะดูเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับขอบคุณจริงๆคนที่ยึดจุดเก่งๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละเลยนะนะครับมันก็บ่งบอกถึงนิสัยตัวตนจริงๆเขานั่นแหละนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงบอกว่าทุกคนจะนิสัยไม่ดีนะถ้าไม่ยึดจุดไม่ใช่นะครับหมายถึงตัวผมเองนะผมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะโอเคตอนนี้โดนยึดสามจุดแล้วอืมซัดแม่งเอ้ย โอเคหมามาครับผมขอยิงหมาก่อนแล้วกันเนาะจังหวะนี้หมาจ๋า โอ้โหเข้ายากครับตอนนี้คือศัตรูวิ่งพลั่นเลยครับ แล้วทีมเราตายรัวๆเลยอ่ะผมผมไม่สามารถที่จะเนี่ยออกไปไหนได้เลยครับ คือถ้าออกไปยึดจุดแป๊บเดียวคือแตกอ่ะมีขึ้นมาแล้วซ้ายสวย โอเค ผมเฝ้าให้ โอเค ทางหลังไม่น่าเกิดแล้วครับน่าจะไปเกิดฝั่งโบกี้เนี่ยดูเลยสกอร์ ฟีดข้างๆอ่ะเพื่อนเราตายยับยับเลยนะครับสู้ค่อนข้างยากเนาะ อือฮึ นี่ล่ะ จะไปไหนหึมเรียบร้อย Type สิบเก้าโหมันแรงจริงนะมันไม่ได้มันไม่ได้แรงผมพูดผิดนะครับ มันไม่ได้แรงมันไม่ได้แรง แต่ว่ามันก็แรงแหละแต่ไม่มาก อืมประมาณสี่นัด โอ้ยโอ้โหไม่แตกโอ้โหอะไรวะน่ะ โอเคกระสุนผมจะหมดแล้วครับเหลือสามสอง มาดิโอ้ยไม่มีใครวัดเลยโอ้ วัดกับผมหน่อย วัดกับผมโอ้โหไม่ตายด้วยเห็นปะโอ้ โอเคครับเปิดคอเลย ซุป โอ้โหโดนแย่งหมดโอ้โหกูไม่ได้อะไรเลยเปิดอันติมา โอเคครับจบครึ่งแรกไปแบบสกอร์ไม่สวยเท่าไหร่นะครับโดนยึดสามจุดเลย พี่อยู่ใสครับ พี่อยู่ใสครับ ผมเห็นพี่คุ้นๆอยู่ฝั่ง อย่าเฮากับ Type สิบเก้า อืมดูฮะ คือผมรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมนะ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบาย ตอนหลังเกมสองแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆ ข้างหน้าครับอย่าวัดอย่าวัด คือถ้าเป็นเรื่องระยะกลางกับระยะไกลเนี่ยยังไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Type สิบเก้า เฮ้ยโอ้โหอะไรวะหน้าอะไรมันเยอะแยะวะหน้าเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอ้ยเอาผมกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้กดปักโอ้โหเวนเอ้ยเลือดกูเต็มกูปักทำไมอ่ะ มานี่สิน้องจ๋า มานี่ฮะ โอเค หลังเข้าหรือเปล่าหลังเข้าฮะอืมเก็บให้เรียบเก็บให้เรียบ เฮ้ยเพื่อนจุดผมเข้าไปช่วยก่อน ซึบหลังเข้าโอเคโอ้ซ้ายมาเนี่ย แม่งเอ้ย แย่แล้วครับศัตรูยึด B อยู่ผมขออนุญาตเคลียร์ ผมจะเคลียร์อยู่ในแถวจุด C จุด B นี่แหละนะครับ แค่เคลียร์แค่เคลียร์แค่นี้ก็ อืมตึงมือแล้วตึงมือแล้ว รู้สึกเหมือนศัตรูมันเยอะๆไงไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกเหมือนเพื่อนไม่ค่อยยิงเท่าไหร่เลยอ่ะโอเค ผมสกัดแบบ อืม สกัดทุกจุดน่ะ ยกเว้นจุด A ที่ผมไม่ได้วิ่งเข้าไปนะครับ ผมจะเฝ้าอยู่ A เอ้ย อยู่ C กับ B เนาะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้โห ถึงจะแพ้ไปก็ ถือว่ามันพอสมควรนะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้แน่นอนครับ เราต้องไปต่อกันเกมที่สอง สามสิบเจ็ดคิว ตาย สิบสอง จัดไปฮะ โอ้โห เพื่อนน่ะ
One hour later.
โอ้โห Nuketown กับ Hardpoint อะ ผมเจอพี่นักแข่งด้วย โอ้โห ทีมนี้ผมชอบ ผมรู้จักพี่กาโตะนะ ผมชอบพี่เขามากนะครับ เขาเป็นคนที่เล่นโอเดนได้โคตรเก่งเลย พี่กาโตะอะ ผมเคยดูเขาไลฟ์ใน ใน TikTok อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยพูดตรงนะ รู้จักก็คือรู้จักครับ ผมไม่อ้อมค้อมอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะดูพี่ ซี วัน บ่อยกว่านะครับ โอเค แต่ต่อให้บอกว่าบ่อยกว่าจริงๆแล้วก็แทบไม่ได้ดูใครเลยอะ แบบดูน้อยมาก แต่ถ้าเข้าไปดูทีนึงก็คงดูแต่พี่ ซี วัน อะไรเงี้ย เออ โอ้ เรียบร้อยกูแตก โอเค มาดิครับ อุ๊ย เกือบตุยนะเมื่อกี้สามตัวปะ มาดิ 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 เอ้ย รีเฟกวัยรุ่น ผมยังวัยรุ่นอยู่นะครับ อายุผมยังไม่ถึงล้านปี ดักหลังก่อนเลยเผื่อเกิดหลัง ไม่มีนะ งั้นผมเข้าหน้าเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ มามาโอ้โห เขาเล่นกันดีมากเลยครับ ณ ตอนนี้คือเล่นกันดีมาก ผมเล่นตอนนี้คือเวลาช่วงประมาณตีสองตีสามนะครับ อาจจะเดือดหน่อย เออ ข้างในครับ เฮ้ย ไอหมอนี่ โอ้ แม่งเฮ้ย สองตัว ผมไม่ยอมนะครับพี่ซอมบี้ อืม ปาดไปสอง เออ ปาดไปสาม อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ ผมสะบัดกล้องเร็ว โอ้โห โอ้โห เยอะ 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 ยังไง สวยเพื่อน หมดหรือยังขวามือ โอ้โห สองคน ไม่ไหวฮะ เฮ้ย ซอมบี้จ๋า สวัสดี โอเค ขออภัยเรื่องการสะบัดกล้องเร็วหน่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างตึงมือมากครับ ผมต้องรีเฟกเร็วหน่อยนะ ผมอาจจะหันกล้องไม่ได้ช้านะ ผมอาจจะต้องสะบัดเร็วหน่อย เพราะปกติถ้าผมเล่นน่ะ ผมจะสะบัดกล้องช้ากว่านี้หน่อยนึง แต่ว่าถ้าเจอตึงมือจริงๆก็ต้อง นี่ไงล่ะ ถ้าเจอตึงมือจริงๆก็ต้องสะบัดเร็วหน่อยครับ แต่อาจจะเวียนหัว โอเค ซึบ เรียบร้อยได้มา ได้มา คุมเลย คุมเลย หมับ ได้มาตัวเดียวเองเวนเอ้ย โอ้โห เรียบร้อย ซึบ ซึบ หวักลีฮะ โอเคเดี๋ยวถึงจุดนี้ผมจะอธิบายแล้วกันนะครับแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ Type สิบเก้านะครับที่ค่อนข้างหายไปอ่ะเพราะว่านะตอนนี้หนึ่งเลยคนเห่อ บี พี ห้าสิบด้วยสอง บี พี ห้าสิบมันดันดีจริงๆนะครับคือ บี พี ห้าสิบเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือระยะใกล้กับกลางกึ่งกึ่งไกลนะครับซึ่งระยะไกลเนี่ยถ้ามาวัดกับปืนอื่นแล้ว บี พี ห้าสิบยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าดีไหมดีแต่ Type สิบเก้านะครับมันมันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะเด่นไปทางด้านความนิ่งแล้วก็เร็วไม่ได้มากนะครับผมคือปืนนี้ในระยะใกล้สู้ บี พี ห้าสิบ ไม่ได้นะครับระยะกลางไม่ได้นะครับแต่ระยะไกลนะครับมันสู้ บี พี ห้าสิบ ได้กึ่งกึ่งไกลก็สู้ได้นะครับแต่ว่าถ้ากลางๆกับใกล้ๆเนี่ย ถ้าวัดแค่ปืนผมรู้สึกว่ามันสู้ไม่ได้แต่ถ้าเอาฝีมือมาด้วยก็แล้วแต่คนเล่นนะเนาะเลยรู้สึกว่าปืนนี้มันมันสมดุลไปหน่อยนะครับมันสมดุลไปนะครับเป็นจริงๆเป็นปืนที่ดีมันเป็นปืนสมดุลที่ควรจะโอเคแหละนะครับแต่ว่าแค่ว่า บี พี ห้าสิบ ตอนนี้มันลั่นเร็วจี๊ดเลยนะครับผมก็เลยทำให้ แล้วก็แรงด้วยเนาะแป๊บเดียวคือแตกอ่ะสี่นัดแตกแล้วคือมันลั่นแบบปรึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันตายเร็วกว่า Type สิบเก้ามันยังแบบแป๊กๆๆๆมันยังลั่นช้ากว่าหน่อยนึงนะครับเนาะก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเริ่มค่อนข้างหายไปมันไม่ได้กากลงนะครับแต่แค่ปืน บี พี ห้าสิบ มันมาแซงที่เท่านั้นเองนะครับในเรื่องของระยะใกล้กับกลางเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันครองอยู่แล้วนะครับใกล้กลางไกลนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่ Fennec เนาะกับก่อนหน้านี้ก็คือเป็น Fennec กับ เอ็ม จี เอ็ม จี เนี่ยเขาส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยบุกกันเท่าไหร่นะครับปืนนี้มันก็จะเป็นตัวบุกหน่อยกับเจ้าตัว Fennec นะครับแต่พอ บี พี ห้าสิบ มาเนี่ยตัวปืนบุกมันจะเยอะขึ้นเพราะเมื่อก่อนมีอะไรมี Oden อาร์ ดี อาร์ เอช มี เอ็ม จี นะครับมันก็จะไม่ค่อยมีปืนแบบระยะใกล้ๆเนาะนอกจาก Fennec หรือลูกซองแต่ พอมี Type สิบเก้าเนี่ยมันเลยทำให้ครอบคลุมในส่วนของนี้ในส่วนของระยะใกล้กลางไกลแต่พอเป็น บี พี ห้าสิบ เนี่ยนะครับ มันควบคุมได้แทบหมดเลยในระยะใกล้กลางกึ่งกึ่งไกลก็สู้ได้นะครับแต่ว่า มันลั่นเร็วมาก เอาว่าช่างมันฮะจบไปแล้วนะครับผม ยังดีเหมือนเดิมนะครับแต่สู้ บี พี ห้าสิบ ยากแต่สู้ปืนอื่นได้ พูดตรงพูดตรงแต่ถ้าเจอโอเดนกับ ดี อาร์ เอช ก็อาจจะยากหน่อยนะครับปืนนั้นมันพวกนั้นมันแรงสามนัดสองนัด โอเค แต่สุดท้ายครับอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลย คุณจะเล่นปืนชิคคอมจะเล่นปืนฟาโลมันก็ชนะได้ถ้าคุณเก่งนะครับมันก็อยู่ที่ แล้วแต่คนโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้หลังๆอาจจะพูดมากหน่อยนะครับผมนะแต่ก็น่าจะได้เห็นได้ดูคลิปได้ดูตัวเกมไปแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Type สิบเก้านะครับ ก็ตึงมือพอสมควรนะครับสำหรับตาสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ Type สิบเก้าลูกรักของใครหลายๆคนที่ยังไม่หายไปยังอยู่แต่เกือบและอีกนิดนึงจะหายแล้ว <laughs> แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่บ้างนะลองฮะลองกลับมาเล่นดูบ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ